สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนท่านสมาชิกประชาชนทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Blox Fruits กันนะครับ เราจะมาเล่นเรามาหัด PVP กันนะผมเพิ่งหัด PVP นะครับเนี่ย ซึ่งนะครับแต่ผมจะไปเอาเปลี่ยนหมวกแป๊บไปเปลี่ยนของแต่งแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อไปมันที่มันเหมาะครับ มันจะเอาที่มันเหมาะ กับที่เราใช้อยู่ ผมใช้เผ่าฟิตแมนคาราเต้นะครับ ขอโทษที่เป็นเสียงรถข้างนอกเสียงดังมาบ้านผมติดถนนครับ ขอโทษที เดี๋ยวเจอที่น่าสนใจพอดีเลย ยุบ ยุบยุบ ไม่โดนเลยมัน ใช่ <laughs> ลำบาก ยุบบูมไม่โดนโอ้โห ไม่ถนัดเลย เราคิดว่าตรงนี้เขาสู้กันเองแล้วกันครับ ตีไม่เข้าเลยต้องแบบสู้แบบคนที่แบบ โหดเกินเราเจอคนแบบ9 ล้านก็โอ้โหชีวิต มันสุดยอดมากเลยอะ ต้องหาคน19 ล้านให้เจอเลย งั้นผมจะร้องไห้ นะครับ สิ่งเราที่ผมต้องคือหมู ตัดไปตอนที่ไปอยู่เกาะใหม่แล้วครับ ตอนนี้เราก็เริ่มใกล้ถึงเกาะนะครับ เราน่าจะอีกไม่นานแหละ เปิดคลิปไปเลยแล้วกัน เฮ้ยถึงแล้ว ชีวิตอ่ะ อ้าวบอกไปซะมันนานจังเลย toxic อะ แบบเมื่อเกาะนั้นมันน่าจะมีคนเยอะ ผมกินอย่างนั้นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะเป็นพีที่เกาะนั้นผมก็แบบโอ้นั่นไงเจอคนเลย ผมพูดไม่ทันกับคำเห็นไหมเจอคนแล้วเห็นไหม เห็นไหม โหดเกิน ครับเนี่ย easy แบมคนนี้ จะ ค่าหัวคนนี้ก็400,000เราทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ย11 ล้านยังอยู่เอ้า เถยชีวิต นี่สินะครับทำอะไรต่อดีครับ เฮ้ยแฮกเกอร์ นั่นไงผมว่าแล้ว เราจะมาฆ่าแฮกกันนะครับ นี่โอ้โหแฮกเกอร์ เดี๋ยวบูม สู้เขาก็ไม่ได้อีกต่อยเขาไม่ได้เข้าอีก นี่แฮก สองคนเลย นี่ report เอ้ยนั่นไง ต่อยมันโอ้ยตีมันไม่เข้าอีก ฮึบเออ เออ อะไรเนี่ย ไม่ได้พีแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้พีแล้วมั้งแฮกเยอะขนาดนี้ไม่น่ามาก่อนนี้เลยอ่ะ โคตรสิ้นหวัง เราก็จะมาดูกันดูสักหน่อยว่ามันมีเท่าไหร่ดูดิ แฮกอะ ที่พอสักหน่อยก็จะดีครับ เดี๋ยวทุกคนครับ อัปเดต16แล้วมันจะมีแฮกอยู่เลยครับ ที่มันเรื่องแล้วมันทำไมโลกนี้มันอยู่ยากจริงเลย อายุว่าโลกสองอ่ะเนี่ยจะดีกว่าเยอะเลยจะไม่เป็นไรครับ 44แต่ช่างมันเถอะนะครับเราก็อย่าสิ้นหวังนะครับ อย่าสิ้นหวังไปเลย เราคิดว่าเราคงจบคลิปที่เพียงแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไม่ได้สิ้นหวังมาแล้ว นี่ก่อนจบคลิป เอาดูสิเย้ ดูนะครับ ขอจบคลิปได้เพียงแค่นี้ครับ